ช่วงนี้สนับสนุนโดยยางนิโต้ NT830 นุ่ม เงียบ แรงเหนือใคร
All right. They call me Soul, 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 Soul. You like to fly? Fly, fly, fly away, baby. All right, all right, all right, all right. My brother. That's what I'm talking about, baby.
ท่านผู้ชมครับในช่วง XO Street Racing สัปดาห์นี้นะครับ เรามาคุยเกี่ยวกับเรื่อง Souped Up ครับม้ามืด Souped Up ปีนี้จะเป็นใครทีมงาน XO Autosport แล้วก็ XO TV ครับ เรานั่งคัดสรรเปิดอินเทอร์เน็ต เปิดหนังสือเก่าๆ แล้วทุกคนก็ระบุความเห็นว่าหนึ่งในนั้นที่เป็นม้ามืดน่าจะเป็นอู่นี้ครับ FastHunter นั่นเองควบคุมการผลิตโดยโคยาเบิร์ดนะครับอู่นี้ที่เด็ดยังไง Souped Up ปีนี้ส่งเข้าร่วมประกวดกี่คัน แล้วพี่เขารู้จัก Souped Up มานานแค่ไหนต้องคุยกับโคยาเบิร์ดครับอยู่ข้างๆผมแล้วสวัสดีครับพี่เบิร์ดครับ
สวัสดีครับ
เคยมาสัมภาษณ์แล้วโซซ i ตี้ประวัติชีวิตพี่
เคยแล้วครับ
ตั้งแต่เป็น baby ยันเข้าวงการ รอบนี้พี่เรา XO Autosport XO TV เล็งเห็นว่าม้ามืดในปีนี้ Souped Up ที่ถึงนี้ ต้องมีพี่อยู่ในนั้นด้วย
ครับ
เพราะเนื่องจากอู่ FastHunter เป็นอะไรที่ชอบทำอะไรเซอร์ไพรส์ตลอดเวลา
ครับ <laughs> ครับ
เดี๋ยวก็จะเร็วกว่าชาวบ้านเขาไองานใหญ่ๆเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆ ส่งรถเข้าร่วมประกวดกี่คัน
ถ้ารถที่แบบมีในมือเลย ไม่รวมที่เราไปร่วมกับเขา
รถที่พี่ทำตั้งแต่เครื่องทั้งคันเลย
อ่า ก็จะประมาณ6 ถึง 7 คัน
พี่ส่งรถไปแข่งหรือพี่ไปกองทัพทหารเนี่ย ส่งอะไรเยอะขนาดนั้น
ก็มันเหมือนแบบนั้นงานใหญ่ๆทีก็ออกไปทีครับ
พร้อมทีหนึ่ง
พร้อมทีหนึ่ง
แต่จริงๆต้องบอกท่านผู้ชมจริงๆถ้าใครที่รับชมอยู่ต่างจังหวัดตอนนี้อาจจะไม่ได้คลุกคลีในวงการ drag คือเบนซินมันก็จะเงียบเหงา
ครับ
ช่วงนี้เบนซินเงียบเหงาคนที่มีรถเบนซินแรงๆอยู่ในมือเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยได้วิ่งหรอกไม่เหมือนเมื่อก่อนที่วิ่งเป็นงานประจำอาทิตย์แต่เดี๋ยวนี้ก็จะเก็บไปวิ่งปีละครั้ง
อือฮึ
ใช่ไหมพอมีงานใหญ่ๆอย่างนี้ก็ขนกันออกมาหมด
ครับ
อารมณ์เหมือนเซียน
ใช่
ใช่ไหมอารมณ์แบบใหญ่ก็ต้องออกมาหน่อย
ครับ
ใน7คันมีอะไรบ้างมีเด็กน้อย1คันแน่ๆเซฟิโร่เด็กน้อย 2J
อ่ะ เลเวโลเด็กน้อย ดองเจ แล้วก็เซวิโลออเอ็กเซ
เซฟิโร่ออยใส่สีเหลือง
สีเหลือง
คนนี้ที่ยังหาห่วงยาง สเต็ปเดียวกับเด็กน้อยแต่เด็กน้อยวิ่งได้แต่คนนี้ยังวิ่งไม่ได้เพราะว่า
อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะฮะ ตอนนี้กำลังเรื่องเซอร์ไพรส์กำลังทำอยู่
เซอร์ไพรส์ไม่ชอบเอาสไปซ์ได้ไหมคนเนี้ย
สไปซ์ก็ได้
คนนี้ลุ้นไม่ค่อยขึ้นคือรถแรงทุกอย่างพร้อมแต่ใจไม่เหมือนเดิม
คือได้ยินแว่วๆมาเมื่อวานก็สิบเลย ลั่นมาว่า ซื้อเกียร์เลนโก้
RX นะ
เลนโก้
ทนไม่ไหวแล้วกับเกียร์นี้
อ่า
ต้องเลนโก้แล้ว
คือรู้จักสังขารตัวเองแล้ว กูช้าไปหมดแล้วลูกหมากข้อแขนไปหมดแล้ว
ไปไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเมื่อก่อนที่แบบว่าโหออกเกียร์หนึ่งโอ๊ตโยนซ้ายวิ่งไหลทางยัดสองเป๋ไปเป๋มา
อ่า อ่า
วิ่งแปด
อ่า
เมื่อก่อนทำได้
ใช่
เดี๋ยวนี้เห็นยกเกียร์หนึ่งโอ้แทบจะเบรกจอด
โอ้เดี๋ยว ไซส์มันผิดกว่าเดิมไง
อ๋อ
เมื่อก่อนไซส์แบบ small small เดี๋ยวนี้ fat
มัน ผมแฟตอ้วนขึ้น เดี๋ยวนี้เอาดีทางด้านกดชัตเตอร์ข้อมือไม่ค่อยดีแต่ข้อนิ้วนี่ลดชัตเตอร์เร็ว
<laughs> อ่า อ่าโอ้นิ้วนี่กิ๊ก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 เลย
รัวลูกอย่างเดียวเลยคันต่อไปมีใครอีก
มีวิทย์ท่าข้าม
วิท่าข้างกับรถ
เซฟิโลสีดำ
เซฟิโรสีดำขับเองไหม
ไม่ครับปีนี้ขับเองเขาบอกขับเอง
ปีนี้ขับเอง
จะขับเอง
เพราะปีที่แล้วเขาเคยลั่นวาจาที่เราพูดพวกเราน้องๆให้ฟังเป็นเรื่องสนุกนะถ้าวิ่ง8ได้ จะปิดซอยเลี้ยงโต๊ะจีน
อ่า
ปิดไปยัง
เมื่อวานไปกินมาโต๊ะจีน
ได้กินแล้ว
ได้กินแล้วเขาได้ที่หนึ่งเมื่องานที่ผ่านมา
อ๋อได้กินแล้วเรียบร้อยนะ
อ่า
จบไปแล้วนะคันที่4พี่
มังกรสวนส้ม
ส่วนส้มของเรา
ของพิษณุลีลากนก
พิษณุลีลากนก
ขับโดยจิตรกรลีลากนกพี่กับน้อง
พี่กับน้องผัดกันขับผัดกันทำ
พี่จ่ายน้องขับ
อยากมีพี่อย่างนี้บ้างจังเลย
เพื่อนทำ ฝาแดงเซ็ต
ครบ
ครบ
เร็วสุดเท่าไหร่ครับ
8.2 ครับ
8.2 รอบนี้ modify เพิ่มไหมทาง FastHunter
ก็ณวันนี้เลย hot new เลยเปลี่ยนอินเตอร์สเปียโก้ไอ้ไม่
เปลี่ยน
PWR แคปซูล
เปลี่ยนอินเตอร์เป็นแคปซูล
เปลี่ยนคอ ID เพิ่มในตัด Direct Port ครับ
กะจะยิง7เลยไหม
คิดว่าหวังให้ทำให้ดีกว่าเดิมดีกว่า
คุณนี่เป็นคนไม่ค่อยชอบหวังอะไรแบบสูงๆนะชอบแบบว่าเท่าเดิมให้ได้เท่าเดิม
เขา กลัวไม่ได้
ให้วิ่งแบบชิวๆไม่ต้องเค้นให้ได้เท่าเดิม
อ่า ใช่ครับ
แล้วมันดีขึ้นแน่นอนเพราะ
จะได้ไม่กดดันตัวเอง
แต่ก็หวังว่า7แต่ผมก็หวังว่า7เพราะทรงมันได้
ครับ
แรงม้ามันได้คันต่อไปครับ
คันต่อมาก็ Isuzu KB
Isuzu KB สีแดง
สีแดง
ของใครอีก
ของพิษณุ
ของพี่
ขับโดยน้องจิตรกร
คือพี่น้องคนที่เขาให้ทำ2คัน
ครับ
สีแดง KB คันนี้เป็น four link เป็นอะไรยัง
ไม่ยังเป็นแหนบอยู่ครับ
คันนี้เป็นแบบ KB น้องๆไม่รู้จักเนี่ยคือ Isuzu ต้นตระกูลเกือบจะถึงรุ่นปู่ของ D-Max แล้วนะ
ครับ
รุ่นปู่ดีกว่า
ครับ
เก่ามากๆอะเครื่องยนต์
ครับ 2J เกียร์ power กาย
2J เกียร์ Power Glide Automatic
ครับ
กี่ speed Power Glide
2 speed
Power Glide 2 speed รอบนี้จะดีกว่าเดิมอีกไหม เอาเท่าเดิมก่อนอีกผมตอบแทนเลย
อ่า อ่าไม่ได้ไม่เราไม่ได้อยากโลภ
เอาเท่าเดิมก่อน ทำเพิ่มทำแน่
ครับ
แต่หวังเวลาเท่าเดิมก่อน
ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไม่อยากเป็นให้แบบโปรเจกต์เพ้อฝันกดดันตัวเองอะไรเงี้ย
แล้วคันต่อไปมีอีกไหม
จะมี Civic All Access
ไหนรถมันเยอะเกิน Civic อีก
Civic All Access
Civic RX Civic Turbo
ครับ
คันนี้ผมบอกท่านผู้ชมจริงมันเร็วมากนะ มันเร็วและแรงมากในยุคที่ Civic Turbo กำลังฮิตเนี่ย คันนี้เขาเรียกว่าเต็งหนึ่งเต็งจ๋าเลยนะ
เต็งจ๋าเลย
รถไม่มีอะไรเลยคันอื่นมาเต็มระบบโอ้โหเฉือนนู่นนี่มาเต็มลำ
จนทุกวันนี้ทำเยอะจนไม่มีใครเขาคาดแล้วไปไหนแล้ว
ทะเล
ทะเล
จากดีอยู่แล้วทำเพิ่มอีกเพิ่มอีกเพิ่มอีก
เพิ่ม
จนทุกคนเขามอง สงสัยจะต้องใช้ห่วงยางแล้ว
คือมันเป็นอะไรที่แบบพอทำเพิ่มปุ๊บ ไอ้ step ช่วงล่างอย่างที่เคยเป็นอยู่มันเป็นไปไม่ได้แล้วมันจะต้องแบบบีบ ทุกอย่างจากเมื่อก่อนแรงม้า600ม้าตรงนี้วันนี้700ถึง800ม้า เขาก็ยังใช้ช่วงล่างแบบเดิม
มันไม่ได้
<laughs> เราก็คุยกับเขาคือมันต้องยอมรับในตัวเขาเองอ่ะของนี้เราแล้วแต่คุณลูกค้า แล้วแต่คุณน้อง
แล้วแต่เขาเราบอกเขาแล้วเขาไปลองดูมันแต่ตามหลักการแล้วช่วงล่าง600เครื่อง600มัน match กันอยู่แล้วแต่วันนี้ up เป็น800แล้วช่วงล่างยังเป็น600แรงม้าเหมือนเดิมมันไม่ใช่ละ
ใช่
ยังไงมันก็ไปไม่ไหวเรายื้อยังไงก็แล้วแต่เจ้าของเขายังไม่ทำก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเราไม่ใช่คนจ่ายตังค์
ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
คันนี้แรงแน่ดีสุดเท่าไหร่ครับคันนี้เวลาวิ่ง
ดีสุด ใส่ยางตอนที่เป็น step 600ม้ารู้สึกจะ 11.8
11.8 11.8
ครับ
600ม้าตอนนั้น
ตอน600ม้า
แล้วตอนนี้
body เขา หนักตันสี่
แน่นแน่นแน่น
สี่ประตูเลย
แน่นแน่สี่ประตูแล้วตอนนี้หวังว่า
ตอนนี้หวังไว้เห็นเลข อย่าเห็นเลข11ต้นๆนะฮะ
11ต้น
11ต้นๆ
กับ body 4ประตูนะ
body
body ใหญ่นะไม่ใช่3ประตูไม่ใช่คันเล็กๆนะแล้วก็ไม่ค่อยไม่ได้เป็นรถบ้านอ่ะดูว่ายังเป็นรถบ้านอยู่ไม่ได้เป็น full race ทั้งคันนะ
ครับ
ก็หมดละ ที่วิ่งหรือมีอีก
ที่วิ่ง
คุณส่งรถเยอะมากแล้วคุณทำทันเหรอเนี่ยคุณเบิร์ต ทำเหมือนอู่เป็นโรงงานเลยอู่คุณมีอยู่กี่คน
ผมทำงานเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นนะ
ยังไง
สมมติว่าแข่งวันเสาร์พังวันเสาร์วันอาทิตย์ก็วิ่งได้
24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมง
ไม่นอน
ออนไลน์เลย
บอกตรงท่านผู้ชมครับก่อนหน้านี้ที่รู้จักพี่เบิร์ตมาเป็นการส่วนตัวเนี่ยมันมีงาน Souped Up ปีหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์เนี่ย ตอนเขา qualify กันเนี่ย รถเขามีปัญหาเข้ารอบนะ รถเขามีปัญหาเขานั่งประกอบเครื่องตั้งแต่ตอนที่ผมกลับตอน3 ทุ่ม 4 ทุ่มกว่าๆเนี่ย เขาประกอบเครื่องแล้วนะเขาถอดเสื้อหรือกางเกงตัวเดียว ผมมาถึงสนาม8 โมงแล้วมาเป็นพิธีกรเขายังประกอบเครื่องอยู่เลยอ่ะ กำลังจะหย่อนลงอะไรสักอย่างเลยแหละ ไม่ได้นอน
ไม่นอน
2 วันเต็มๆเนี่ยนะ คุณนอนกี่ชั่วโมงคุณว่า
เอาแบบว่างีบหลับนับไม่ถึง10 นาทีดีกว่าแบบงีบแบบพักสายตาแบบ หาสมาธิหน่อย
แล้วก็ไปทำต่อ
ใช่
โอ้โหคุณอึดมากเลยอ่ะ งาน Souped Up ที่จะถึงนี้มีความสำคัญสำหรับโคยาเบิร์ดยังไง
ว่ามันเป็นประมาณ history เป็น story ซึ่งแบบ
ประวัติศาสตร์ มันมีเรื่องราวในตัวมันเอง
ใช่ มันเป็นเรื่องราวที่น่าควรจดจำซึ่งเขาจะบีบกติกามาให้เราทำอย่างนี้อย่างนี้สร้างทักษะให้เราไปเรื่อยๆอ่าฮะ
คือไม่ได้แบบว่ากติกา plain ๆทั่วไป
ใช่
แล้วก็เป็นอย่างนี้ทุกปี
ครับ
มันก็จะไม่พัฒนา แต่ส่วนมากก็จะบีบลงเรื่อยๆ
จะบีบจะมีอะไรที่แบบต้องแบบต้องให้เครียดก่อนงานต้องให้ทำพลิกตัวผันตัวแล้วมันเป็นอะไรที่แบบผมว่ามันวัด
ทำ
ทีมงานสำคัญความเป็นทีมงาน
ทีมงาน
service สำคัญมาก ซึ่งถ้าไม่เคารพกันไม่ช่วยเหลือกันผมว่ามันเป็นอะไรที่ ยาก
ยากแล้วเหนื่อย
เหนื่อยมาก
แล้วยิ่งวิ่ง3รอบด้วยเนี่ย
ใช่
ผมว่าช่างไทยเก่งเก่งจริงโคยาเบิร์ดเก่งจริงแต่มันต้องมีความอึดของเครื่องยนต์เข้ามาเกี่ยวด้วย
ครับ ครับ
ทำให้เร็วทำง่ายไหมถามกันช่วยๆ
ทำให้เร็วทำ
ทำให้เร็ววิ่งรอบเดียวเลยเอาเร็วสุดๆ boost เกิน over boost กันไปเลยมันวิ่งได้ไหมจบไหม
ได้จบ
แต่รอบ2จบแล้วเครื่องไปไม่ไหว
ก็อันนั้นก็อยู่ที่ดวงครับ
อยู่ที่ดวง
ครับ
แต่สุดท้ายก็คือเอาละมันก็ไม่คุ้มเสี่ยง
ใช่ครับ
แต่พอ3รอบคราวนี้เนี่ยมันต้องคุมเกมให้อยู่ต้องวางหมากให้เป็นรอบแรกต้องวิ่งเท่าไหร่
ใช่ครับ
รอบ2ต้องวิ่งยังไงแล้วรอบ3ต้องบู๊ขนาดไหน
ใช่ครับ
ต้องวางแผนให้เป็น
ใช่
เกมตรงนี้เจ้าของรถเป็นคนวางหมากเองหรือโคยาเบิร์ดมีส่วนร่วมในการวางหมากในการวิ่ง qualify ว่ารอบนี้เอาเท่านี้รอบนี้เท่านี้ก่อน
คือผมว่าตอนนี้หลักๆเราเหมือนเป็นผู้จัดการ
เจ้าของอู่ทำรถผู้จัดการด้วย
ครับ เพื่อนเพื่อนพี่น้องเนี่ย ช่วยกันออกความคิดเห็นแล้วคุยกัน แล้วก็มีที่ปรึกษาอาวุโสอย่างป๋าแดง อย่างพี่ชนิน เนี่ยคอยช่วยเหลือ คือคิดว่ามันผมคิดว่าทุกวันนี้ก็คง full team นะครับก็คงเยอะ
แล้วปีนี้คุณชนินมาธิคมพี่ชนินเราเนี่ย
ครับ
หรือพี่นัทเนี่ยเป็นผู้จัดการสนามไหมนะ
ครับ ครับ
Souped Up Thailand Record ปีนี้
เป็นนายสนาม
เป็นนายสนามเลย
ครับ นั่นแหละ
ตอนนี้แกเป็นคนคุมทั้งหมดเลย
นั้นยิ่งเครียดไปใหญ่เลยครับ
ทำไมฮะคิดยังไงฮะแซวแซวแซวได้เผื่อ
โอ้โหเขา ก็ยิ่งสนิทเยอะซีเยอะก็ หนึ่งว่ายิ่งตึงเยอะเขายิ่งตึงกับเราเยอะก็เราก็ยิ่งต้องอันนี้เยอะเลย
ยิ่งตึงเยอะ เราก็ต้องฟิตให้พร้อมขึ้น
ครับธรรมชาติเขาคนเราเขารักเขาหวังดีนะครับ
กลับมาต่อเรื่อง Souped Up มันมีเรื่องราวมันมีประวัติศาสตร์มันเป็นสิ่งที่น่าจดจำมันเป็นบางคนบอกผมว่ามันเป็นความภาคภูมิใจในชีวิตเลยนะโคยาเบิร์ดถึงขั้นนั้นไหม
ผมว่าใช่ใช่เลยใช่ ผมว่ามันใช่เลย
ถ้วยที่1รางวัลอื่นไม่ศักดิ์สิทธิ์เท่าไอ้ถ้วยไอ้อะคริลิก ทรงสวยๆเนี่ย
ใช่ครับผมว่ามันเป็นอะไรที่เราเกิดมาทุกวันนี้เราเกิดมาได้ รู้จัก โคยเบิร์ดได้
อืม
รู้จักเพื่อนๆพี่น้องเราได้
อืม อืม
เนื่องจากมี Souped Up
Souped Up
ครับ
มีผลเลย
มีผลเลยกับชีวิต
มากๆ
แล้วหลังจากแข่งทุกครั้งเขาก็จะให้สิ่งตอบแทนเราได้ว่าเขาโฆษณาให้เราเขาทำหนังสือเขาทำซีดีให้เรา
อืม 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 อืม
ให้คนรู้จักเราเยอะเพิ่มขึ้น
นี่มีทีวีด้วย
ครับ
เห็นไหมนี่มีทีวีเพิ่มด้วย
ใช่ครับ คือขอให้คนในประเทศรู้จักเราพอแล้ว คืองานเราอยู่ตรงเนี้ยชีวิตเราอยู่ตรงเนี้ย พอแล้ว
ได้โฆษณา
ได้โฆษณา
ได้บอกความเป็นตัวของตัวเรา
ใช่ครับ
ได้บอกผลงานของเรา
ใช่ครับ
แค่นั้นเอง
เราหากินอยู่ในประเทศไทยเราต้องการให้คนรู้จักเรา
นอกจากทั้งหมดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เมื่อกี้ตอนที่เปิดรายการมาก็จะบอกว่ารถมีส่งมา 7-8 คันแล้วก็ ยังมีรถที่ร่วมทำกับเขา
ครับ
ร่วมทำกับเขาคุณไปร่วมทำอะไรอ่ะ คุณไปร่วมยืนเชียร์หรืออะไร
ชั่วโมงนี้มัน ทำ ช่วงล่างให้เขา
ช่วงล่างละ
ครับ
ทำอะไรอ่ะก็เห็นคุณก็ทำ
ก็อย่างนี้อย่างนี้
แล้วคันนี้ของเสี่ยกวางสระบุรี
เสี่ยกวางสระบุรี
บอยฟิล์มชา
บอยฟิล์มชาเป็นคนทำ
9.1 วินาทีกระบะดีเซล
ครับ
คุณไปทำช่วงล่างให้เขา
ครับผม
แต่ทำช่วงล่างกระบะดีเซลอ่ะโคยาเบิร์ดไม่มีกระบะดีเซลอ่ะ
ครับ
เขาไว้ใจให้ทำ
ครับ
แล้วทำออกมาได้ดีซะด้วย
ครับ
คันแรกที่ประสบความสำเร็จคือ
ครั้งแรกที่ลงมือทำแล้วประสบความสำเร็จ จะเป็นพวกรถเทอร์โบเดิม
รถเทอร์โบเดิม
พวกเทอร์โบเดิมหน่วยเป๋อ
หนุ่ยเป๋อ
ครับ
เอามาให้พี่ทำ
ครับจากวิ่งจาก12 รถจาก12 6 12 7
12.6 นะเดิมๆที่เขาทำกันเองนะ
ครับ
12.7 อ่ะ
ลง
คุณมาทำปุ๊บ
12 2
เฮ้ย มันหายไปไหนอ่ะคุณโกงนาฬิกาเปล่า
มันไม่
คุณส่งลูกมือช่างคุณไปเอาไม้ไปเขี่ยเซนเซอร์เปล่า
ไม่ใช่ คือผมว่ามันเป็นที่นี่มากกว่านะคุณโก้มันเป็นที่ สิ่งที่เขาขาด แล้วเราเติมให้เต็มช่วงนั้นขาดมากอาจจะเป็นขาดมากตรงด้านนั้นมันก็เลยได้ อ่าฮะ
กระบะมันขาดอะไรบ้างอ่ะทำไมมันถึงหายไปจุด4กว่าซึ่ง ช่างด้วยกันทำไมเขาไม่รู้แล้วทำไมคุณรู้มันบอกได้ไหมหรือเป็นเคล็ดลับบอกไม่ได้
คือ
มันเป็นจุดอ่อนอะไรกระบะสำหรับการออกตัว
ถามว่าเรื่องช่วงล่างผมเป็นแค่ส่วนหนึ่ง
อืม
ซึ่งถ้าเขาขาดจริงๆเนี่ยมันจะเห็นผลเยอะเลย
อืม
แต่ถ้าเครื่องยนต์เขาไม่ได้ ผมทำช่วงล่างไป
ก็ไม่เห็นผล
มันเห็นผลครับแต่ว่าไม่เยอะ
แต่ นิดเดียวนิดเดียว
ไม่เยอะ
เออเออเออ
และยิ่งคุณมีเครื่องพลังเครื่องคุณยิ่งเยอะ
อืม
ยิ่งเห็น
อ่า
พอเข้ามาในรอบต่ำได้เยอะ
อ่า
ยิ่งเห็น
อ่า
อ่าฮะใน
จุดอ่อนของกระบะมันคืออะไรพี่เบิร์ตที่พี่เบิร์ตทำเนี่ยที่อย่างแก้ไขเนี่ยอย่างเขาเอามาให้เซฟพี่เบิร์ตแก้ไขอะไรบ้างเอาเท่าที่บอกได้นะ
ก็ทำเป็น ladder bar
ladder bar
ทำ ladder bar แล้วก็ใส่ anti roll bar เพิ่มเข้าไป
อ่า
คืออย่างคันนี้อย่างรถเสี่ยกวาง
อ่า
ของทางคุณบอยฟิล์มนี่ก็
คันนี้ก็ลง Souped Up มาท่านผู้ชมนะ
ฮะ60 ฟุตแรกตอนนี้ก็ 1.2
เร็วที่สุดในประเทศ
รับประกันได้เลย
ไม่มีใครเร็วกว่านี้
60 ฟุตนะ อ่าฮะ
ก็ที่สืบกันมาที่ลงหนังสือที่รถดีเซลที่เร็วที่สุดในประเทศไทยก็ 8.8 ของเบิร์ดหลัก5นั้น 60 ฟุต
ครับ
1.4
1.4
1.4 คันนี้ 1.2 แต่เวลา 9.1 คือปลายเราอาจจะสู้เขาไม่ได้
ครับครับ
เครื่องยังเดินไม่เท่าเขา
ครับ
แต่
คืออันนี้
ออกตัวนี่เรากินแน่ๆ
ครับต้องออกทักษะอันนี้อาศัยทักษะของทางช่างที่ท่านทำเครื่อง mechanic อะไรเงี้ยครับแต่เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบ ไปช่วยทำช่วงล่างให้เขา
ไปเติมเต็มไปทำให้มันวิ่งสมบูรณ์เครื่องแรงแล้วช่วงล่างดีด้วยรองรับแรงม้าได้
ครับ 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 ครับ
ยากกว่าทำรถเก๋งไหมแหนบ กระบะ
ยากกว่าไหมผมว่า
ใช้สมองเยอะกว่าไหม
ใช้สมองเยอะกว่าใช้สมองเยอะกว่าครับ
ซึ่งคันนี้เนี่ย 9.1 ได้ดูหรือยังว่ามันขาดเหลืออะไรบ้าง
ตอนนี้ผมว่า
สำหรับรถบอยฟิล์มชาเสียกวางสระบุรีเนี่ย
ช่วงล่างไม่ได้มีปัญหาละ ปัญหาตอนนี้อยู่ที่กำลังเครื่องเขาที่จะทำขึ้นมาให้มันปั่นช่วงล่างได้ เยอะขึ้นแล้วครับตอนนั้นถ้ามันขาดเราก็จะเป็นเติมเอง
คือง่ายๆอ่ะ คือรถวิ่ง 9.1 มันออกอย่างนี้ได้ 9.1 ตอนนี้ทำไปแล้วคราวนี้เนี่ยมันต้องออกหนักกว่าเดิมแล้วมันจะต้องเดินกว่าเดิม
ครับ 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 ใช่ครับ
ก็เป็นการบ้านให้กับบอยฟิล์มละที่จะต้องไปอัพเครื่องยนต์
ครับ ครับ
ให้สามารถให้เท่ากับช่วงล่าง
ครับ
เพราะตอนนี้เครื่องยนต์ขนาดนี้มันไม่สามารถทำให้สร้างภาระให้ช่วงล่างได้พอ
ใช่ครับ
มันต้องทำให้เครื่องยนต์แรงก็สร้างภาระให้ช่วงล่างได้มันถึงจะไปดี
ใช่ครับ
มันถึงจะ รับน้ำหนักรับแรงของมันได้ถึงจะทำงานได้
ใช่ครับ
ขาดตรงเครื่องยนต์อย่างเดียว
ตอนนี้เครื่องยนต์ขอเครื่องยนต์เยอะ
ถ้าสมบูรณ์เลยผมพูดกันเล่นๆเลยพี่เบิร์ตถ้าสมบูรณ์คันนี้สถิติประเทศไทย 8.8 คันนี้จะเร็วกว่า 8.8 ไหม
ๆผมขอเท่าเขาก่อน
ยุคนั้นแต่ยุคนี้คือยุคของดีเซลครองเมืองจริงๆแล้ว Souped Up เองก็เกาะกระแสเอารถกระบะดีเซลมาวิ่งด้วย
ครับ
แล้วโคยาเบิร์ดเองครับม้ามืดที่พวกเราเล็งเห็นว่าเขาควรจะเป็นม้ามืดและควรจะเป็น1 ใน 10 ที่เร็วที่สุดในประเทศไทยนั่งอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็บอกว่าเขาทำดีเซลด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามผลงานของโคยาเบิร์ดด้วยจาก FastHunter นะครับรถแข่งของเขาเอง 7 รถที่ร่วมกิจกรรมไปแจมกับเขาอีก 3 รวมแล้ว 10 คันที่ FastHunter ส่งเข้าประกวดในปีนี้ 1 ใน 10 ติดแน่ มั่นใจไหม ที่เร็วที่สุดในประเทศไทย
ขอแบ่งพื้นที่ไว้ครับผม
ขอแบ่งเจียดพื้นที่หัวใจไว้สักที่หนึ่งหรือสัก2ที่ดีหรือจะเอาสัก7ที่เลย
ขอลงพลังได้สักหนึ่งที่ก่อน
ที่ว่างสักหนึ่ง ขอเบียดให้ผมเบียดหน่อย
ขอเบียดสักนิดนึง
แล้วเดี๋ยวเจอกันในงาน Souped Up นี้นะครับที่ใกล้ถึง
ไม่ว่าคันไหนในพี่น้องเนี่ยเพื่อนพี่น้องเนี่ยขอสักคัน
ขอสักคันข้าวคันหนึ่งก็ดีใจกันทั้งคณะอยู่แล้ว
ครับผม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นฝากด้วยครับกับอู่ FastHunter นะครับเป็นกำลังใจให้โคยาเบิร์ดด้วยแล้วก็เรียกได้ว่า เป็นขุนพลกองทัพใหญ่ๆเลยที่จะวิ่งในงาน Souped Up วันที่ 8-9 ธันวานี้เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับที่รับชมเทปอยู่ตอนนี้รับชมเสร็จแล้วกาไปทีมของท่านครับแล้วก็เจอกันที่สนามบางกอกแดร็กเอเวนิวแล้วก็ไปพบกับโคยาเบิร์ดได้เจอโคยาเบิร์ดเดินไปคุยได้เป็นคนคุยน่ารักด้วยคุยสบายๆไม่ต้องไปเกรงใจนะนี่ดูแว่นเขาดิก็เป็นคนวัยรุ่นครับ
สาวๆเข้ามาคุยได้ครับไม่น่ากลัว
สาวๆเข้ามาคุยได้โสด
โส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 
โสด ทำไมโสดพูดเบาอ่ะ พูดดังๆดิ
โส
<laughs> ขอบคุณโคยาเบิร์ดครับเดี๋ยวเจอกันที่คลองห้านะพี่นะ
ครับผม